มา อัส เดินทางกลับบ้าน ขับขี่ปลอดภัยลูก มา เดี๋ยวนี้เรากลับทางไอ้นี่กันดีกว่า ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง อ้อมนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไร ลองมุมกล้องลองอะไรหลายๆอย่างด้วย ดูดูกันไปครับผม โอ้โห กดไปแล้ว สุดจริงๆสุดจริงๆ สวัสดีอีกรอบด้วยครับทุกคนนะ ตอนนี้กำลังขี่รถกลับบ้านแต่วันนี้จะไปทาง ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ไป น้ำมันมีหรือเปล่าไม่รู้นะ มั่ว อุ้ย จะมีด่านไหมเนี่ยลาดพร้าวร้อยโอ้ยสายเสื้อโอ้โห สายเสื้อมันตีนะ เก็บสายเสื้อก่อน สายเสื้อมันตีเข้าหมวกกับน้องนะดังหนวกหู ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ที่หูเนี่ย ไป อุ้ยทำถนนทำถนน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้ากันนะ เอ้าลืมไม่จริงซอยที่เราอยู่มันออกข้างหลังได้นะ โอ้โหลืมเลย จะได้ขี่ในซอยนะ ไม่น่าออกมาทางด้านหน้าซอยเลยไอ้ที่มันอ้อมเลย มันอ้อมเลยนะ โอ้โหรถติดอีกต่างหาก อ้าว fuck คิดถูกไหมเนี่ยกับทางเนี้ย ว้าย สิบล้อ หันไปเจอสิบล้ออยู่ข้างหลังคันเบลเลอร์ ตกใจ ใจนี่หายเลย เอาพี่แท็กซี่ผมไปน้อยผมไปไม่ได้พี่ โอ้พี่ขี่คล่อมเลนเลยอะพี่โอ้ น้องจะไปไม่ได้นะ อุ้ยมีน็อตอะไรอยู่บนถนนด้วยตะกี้เห็นเรื่องเลื่อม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 ไม่ใช่เรื่องเรื่องเลื่อมเลื่อม อ๋อ fuck ติดอีกแล้ว คิดถูกคิดผิดเดียว ไป แล้วขวาโล่ง แต่ออกมาก็เจอรถติดเหมือนเดิม มาติดหน้าบิ๊กซีหรือเปล่าวะ บิ๊กซีก็ไม่น่าเป็นไรโอ้โหติดก่อสร้างนี่ฮาเลยนะ วนรถกลับได้ไหมเนี่ย ขอไปด้วยครับพี่ ขอไปด้วยครับพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับทุกคน รถผมจะดับพี่รถผมจะดับ รถผมจะดับครับ ผมไม่ได้เบิ้ลครับเสียงรถมันเป็นอย่างนี้เองครับ แหบโอ้ยจะชนบางโคนปะวะไอ้เหี้ย ติดซะใหญ่เลยติดซะกว้างเลยนะ ไม่ใช่กว้างนะติดซะกว้างเลยนะ อ๋ออ๋อติดทำถนนทำถนนโอ้พี่สิบล้อ ไม่ให้ไปเลย ไปด้วยครับขอไปด้วยครับ รถผมมันเลี้ยวยากครับผมขอไปด้วย ขอโทษนะครับ อ๋อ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเลี้ยวโอ้ย ไปแล้วเด้อ บางทีตกควิกชิปไม่ลงนะ ตบขึ้นไม่มีปัญหาส่วนใหญ่ ปัญหาอยู่ที่ตบลงอะตบลงไม่ค่อยลงให้นะบางที โอ้แต่วันนี้นะ ออกเกียร์หนึ่งจะเตะขึ้นเกียร์สองว้าวครับผมโอ้โหรอบตัดกันไปดิ เจอเกียร์ว่าง เออเออไปแล้วจ้า มีบิ๊กไบค์ไม่ต้องขี่เร็วก็ได้นะ มันแรงมากเลยนะรู้หรือเปล่า นี่ขี่อยู่เกียร์ห้าขี่อยู่หกสิบ อืมนอนนอนนอน โอ้โหเสียงเชิญเกียร์นี่มันสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ อ๋ออ๋อตก up shift up ไม่ลงเลยครับ shift down shift down ไม่ใช่ shift up shift down พูดผิด ซอด้วงซอโอ้โห ค่อยๆไปครับผม โอ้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  ผมว่ากลับทางเดิมมาดีแล้ว <laughs> ทางนี้ไม่น่าไหว รถแม่งติดตลอดทางเลย โชคดีหน่อยตอนคืนมันไม่ร้อนนะ ตอนกลางวันนี่โอ้โหให้ตายเถอะโรบิน ไป อาจจะมีลมเข้าบ้างนะขอโทษกันด้วยนะครับทุกคน ถึงแล้วนี่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งโพแก้วผมเส้นทางลัดครับผม ว้ายแท็กซี่โอ้โหป้ายทะเบียนสวยด้วยครับผม อ่า ฟาก ถึงก็ต้องเอาขาลงสองข้างกันเลยทีเดียว ยังไม่ชินเท่าไหร่นะรับรถยังไม่ถึงอาทิตย์ เดี๋ยววันไหนเรามานั่งคุยกันดีกว่านะคุยกันว่างๆคุยกันชิวๆอ่ะไม่ต้องขี่รถอะไรอย่างเงี้ย นะ โอ้โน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 เสียงอะ นี่อ่ะเป็นไงอ่ะ ว้าวทางโค้ง ทางมืดมืดนะฝั่งนู้นฝั่งนี้ไฟก็มีโอ้โหต้นเว้นต้นเลยมั้งเนี่ย ไฟก็ไม่ค่อยมีนะ อ๋อ เจ้าเด็กถิ่นเด็กถิ่น ผมไม่ค่อยรู้ซอกรู้ซอยหรอกแถวเนี้ยไม่ค่อยมาขี่นะ นานๆที แต่พอรู้ว่าออกไหนถ้ารู้ไหนนะ โอ้ไปแล้วไปแค่นี้นะเกียร์สามมีอยู่ห้าสิบ ใครขี่เร็วก็ขี่นะ คงได้เท่านี้จริงๆนะ เดี๋ยวไม่ได้อยู่ทำคลิปนะเออ รีบขี่อ่ะค่อยๆขี่ก็ได้ ถึงที่หมายเหมือนกันนะถึงจะเป็นตัวพันก็เหอะ ถ้าลมเข้าก็ขอโทษด้วยเดี๋ยวจะมีตังค์เดี๋ยวจะซื้อไมค์ดีๆมาใช้อยู่นะ ทนฟังไมค์หูฟังอ่อนๆของเราไปก่อนนะทุกคน เอ้ยถึงยังวะ นึกว่าเลี้ยวผิดซอย เกือบเลี้ยวนะเกือบเลี้ยวตามรถยนต์ จะว่าไปก็ลืมบอกนะทุกคนเราชื่อแซกนะยินดีที่ที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับผม ผมก็จะอยู่แบบนี้ของผมนะครับทุกๆวันขี่รถไปทำงานกลับบ้าน รถมันบิดติดมือดีจริงๆ ชอบจริงๆนะชอบจริงๆ ใจเย็นไอ้หนูใจเย็นๆ <laughs> เลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปโพแก้วนะแต่เราจะออกนวมินทร์กันนะเส้นนวมินทร์ มันก็วนกลับไปที่เดิมแหละขี่อ้อมทำคลิปให้ดูกันเฉยๆนะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ผ่านในนี่เลยกฎของ YouTube นะ สี่พัน ชั่วโมง ช่วยๆกันนะทุกคน จะได้มีรายได้มาทำช่องให้ทุกคนดูกันนะ จะได้มีตังค์มาเปลี่ยนไมค์กันสักที อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหอย่างเบอะครับน้องๆแท็กซี่ จอดกันตรงนี้เลยใช่ไหมครับผม เฟี้ยวเฟี้ยว โอ้หนอหนอ น้องถึงกับตะแคงหูหลบเลยครับผมเมื่อกี้ เขาเปิดพาหมาขี่รถทำไมนะ ขอสะพานขอสะพานอ่ะอ่ะ ค่อยๆไปครับทุกคน โอ้โห สุดยอดครับผม <laughs> สุดยอดจริงๆ เปิดไฟสูงไล่สักหน่อยนะเดี๋ยวมีรถออกมาจากถนนข้างทางนะ เขาจอดข้างทางกันเราไม่รู้นะว่าเขาจะออกกันมาหรือเปล่าเปิดไฟสูงไล่ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาไม่เห็น เราระวังเขาอาจจะไม่ระวังก็ได้นะ ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะครับ นี่ เสียงวิชิปอย่างเบอร์ ว้าย เดี๋ยวเพิ่งมานะคะรถเมล์ขอไปก่อน อือเออ โอ้โห เขาโค้งเขาโค้งอ๋อยังยังไม่เก่งนะยังไม่ได้ไปเรียนขับขี่ปลอดภัยเลยนะเออเดี๋ยวรอพี่ที่พี่เซลล์นะพาไปเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะ เออ นี่นะซอยตะเกียบตรงคอสะพานนะก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะเราก็มาเจอเส้นนี้เหมือนกัน แต่มันขี่ในซอย รถเราเสียงดังรบกวนคนอื่นก็เลยออกมาขี่ข้างนอกยอมอ้อมหน่อย เดี๋ยวไหนว่างๆทำคลิปรีวิวท่อให้ดูกันนะ รถยังไม่แต่งอะไรเลยมีแต่ท่อ นะเปลี่ยนท่ออย่างเดียวมีตังค์แค่เปลี่ยนท่อนั่นแหละท่อก็ท่อไทยนะไม่มีตังค์ซื้อ เอส สี่ ทุกคนต้องช่วยกัน ดูคลิปเรานะถึงจะมีตังค์เปลี่ยน ใส่แบบนี้ไปก่อนนะ เอาเอาเอาไอ้นี่อรรถรสอรรถรสนะ ขี่สนุกสนุกไว้ก่อน เราก็ไม่ได้ซัดนะเนี่ยขี่แค่แปดสิบ เส้นเกษตรโอ้โห บางคนนะซัดกันแบบเสียวอะเสียวแทนเลย เราไม่ค่อยกล้าขี่รถเร็วเท่าไหร่นะไม่ค่อยชิน เคยแขนหักแล้วไงแต่ก่อนขี่รถ รถชนรถชน อ่าถึงไฟแดงแล้ว เปิดชิลแล้วลมสักหน่อยไม่ไหวร้อน รถจะเห็นเราไหมวะถ้าเราจอดตรงเนี้ย กลัวรถไม่เห็นวะเสียวหลังเลยอะ ไปจอดตรงนู้นได้ไหม ขอแหกกดหน่อยได้ไหมเสียวว่ะ กลัวโดนทิ่มตูดอุ๊ย กระเป๋าหลุด เสียวตูดว่ะ เฮ้ยมีรถมายังอะ เสียวว่ะ ดูก่อนนะโกโปรถ่ายอยู่หรือเปล่านะ เก้ยเหมือนคุยคนเดียวอีกนะ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเผื่อไฟหรือไฟเขียวเดี๋ยวออกไม่ทัน อันตรายนะ อันนี้เราจอดหลังเส้นขาวนะก็หวั่นๆอยู่ว่ากลัวรถคันข้างหลังจะมาทิ่มหลัง หงายหลังอีกแย่อีกไม่ได้ทำคลิปอีกรถก็ไม่ได้ขี่อีก ทนติดไฟแดงกันทนทนไป ใครอยากรู้อะไรอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะคอมเมนต์กันได้เลยนะเราทำทุกคลิปทุกแนวนะ ทุกรูปแบบนะเออ นี่เอาขาลงข้างเดียวนะ สองข้างน่าจะลำบาก เร็วลงข้างเดียว ไปแล้วไฟเขียวแล้ว ดูรถก่อนนะเดี๋ยวมีรถผ่าไฟแดงนี่ จบข่าวเลยนะ เดี๋ยวเป็นข่าวหน้าหนึ่งอีก อ๋อ น้ำมันอีกแล้วครับผม ฟอร์เอล อีกแล้วครับผมน้ำมันจะหมดอีกแล้วครับผมน้ำมันเตือนอีกแล้วครับผม น้ำมันหมดอีกแล้วเฮ้ยหายไปเติมหายไปแล้ว อาจจะขี่ได้สักหน่อยหนึ่งนะพรุ่งนี้ค่อยเติมแล้วกัน เฮ้ยเริ่มขี่ไม่ออกว่ะน้ำมันจะหมดว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำมันจะหมด รถถังน้ำมันรั่วหรือเปล่าไม่รู้นะโอ้โหสูบเอาสูบเอาเลยอะ ขี่โอ้โหเติมสองร้อยเมื่อวานก่อนหมดแล้ววันนี้ เฮ้ย หนักหนาเอาการนะถ้าจะกินน้ำมันขนาดนี้นะ เขาบอกมือเรียกไข่น่าจะแท็กซี่นะไม่น่าจะใช่เราหรอก โอเคถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะกดแชร์นะกดแชร์อย่ากดแชร์นะกดแชร์ โอเคบ๊ายบายเจอกัน